โอเค สวัสดีน้องๆทั้งสองคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับสวัสดีครับพี่โก้ครับ สวัสดีพี่เข็มครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ
เป็นยังไงบ้างตะกี้ได้ได้ฟังเรื่องราวของ Matter งามวงศ์วานจากพี่เข็ม
โอ้โห อย่างที่พี่โก้บอกเลย คือคอนโดที่อยู่ตอนนี้คือแบบอยากโยนทิ้งแล้วย้ายมาอยู่ทาวน์โฮมเลย
ใช่ไหม เราเรารู้สึกแบบเราอยากได้
ใช่
space มากขึ้นไหม
ใช่ครับผมรู้สึกว่าทุกวันนี้คืออ่ะถ้าผมพูดตรงๆคือคือรู้สึกว่า
ใช่ครับ ไม่พอ
อยู่ไม่ได้ <laughs> ตอนเนี้ย
ใช่
คือตอนนี้มันไม่พอจริงๆครับแบบพอเรามาเห็นแบบคอนเซปต์เขาแล้วแบบโอ้โหมีแต่อะไรที่แบบมันกระตุ้นเราแบบผมก็ตะกิดตะกายแบบเฮ้ยโหน่าสนใจอะแต่แต่ละ
อืม
type คือแบบโอ้โหนี่แบบอืมแค่แค่ type H แบบผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆสำหรับอันนี้แล้วอันนี้แบบแบบคิดถึงที่บ้านเลยว่าโหฉันจะเอาสิ่งนี้มาอยู่ฉันเอาสิ่งนี้มาอยู่แบบผมคิดภาพประมวลไปเรื่อยๆ
เราเห็นอ่าเราเห็นภาพ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าขอสักคนละหนึ่ง feature ที่รู้สึกว่าประทับใจมาก ๆ ของ Matter ได้ไหมฮะ
จริงๆสำหรับในนี้แล้วก่อนละกันไอ้ที่ล่าสุดเมื่อกี้เลยนี่รู้สึกว่าที่ชอบที่สุดเลยนะรู้สึกว่าคือการที่ได้ใช้วัสดุธรรมชาติ
อ๋อนี่ไงเราเป็นตัวแทนเด็ก
อ่านี่คือเหมือนแบบ
Gen Z
ใช่ใช่ใช่ครับได้ใช้วัสดุธรรมชาติหรือว่าอะไรที่มันเป็นรีไซเคิลได้แล้วอย่างที่พี่เขาบอกคือแบบ carbon footprint แบบใช้แบบต่ำไหมครับแล้วมันเหมือนแบบเรามันมันเป็นวัสดุที่มิตรภาพต่อโลกอะไรเงี้ยเออแล้วก็อันนี้ก็ชอบที่
ครับ
ถ้าเป็นอันนี้ออกแบบเองกันอยากณตอนนี้ที่ปัญหาที่เจอคืออยากเก็บของได้เยอะแล้วทางคอนเซ็ปต์เขาแบบเหมือนมีใส่ใจเรื่องการแบบห้องเก็บของหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้แบบนี้ก็จะออกแบบให้แบบมีที่เก็บตุ๊กตามากๆเยอะๆอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้มันแบบ
อืม อ๋อ เราสะสมหรือเปล่า
กินที่อยู่แล้วครับใช่ใช่ใช่เลยครับอืม
สกายเลยครับ
ผมผมรู้สึกว่าเอ่อ space ต่างๆ มันค่อนข้างแบบฟรีสไตล์อะ
อืม
เราแบบว่าอยากทำอะไรก็ทำได้เลย อย่างที่พี่พี่เข็มบอกไปว่าแบบชั้นล่างนี่เขาก็แบบแบบมีมุมบาริสต้า
อืม
เออไปชงอะไรอย่างนี้ได้หมดเลย
เรามีไหมเราชงไหมไลฟ์สไตล์ปกติเรา
คืออยู่คอนโดอะอยู่
กาแฟหรือชาเขียวหรืออะไรอย่างนี้
อยู่คอนโดอาจจะทำไม่ได้แต่ว่าถ้า move มาที่ Matter งามวงศ์วานผมว่า
อ่า
จะแบบมีความ create- creativity ต่างๆ เพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลย
อาชีพใหม่อาจจะงอกได้
ใช่ครับ หรือแบบชั้นสองอย่างเงี้ยตรงที่บอกว่าเป็น painting room เงี้ย
ครับ
ของเราก็อาจจะเป็นทำเป็นห้องเล่นเกม
อ่าใช่ใช่ครับ
หรือว่าเป็นสตูสตูดิโอไว้ถ่าย TikTok อะไรอย่างเงี้ยสมัยนี้
เผื่อถ่ายงานถ่ายอะไรเงี้ยใช่สำหรับเด็กเด็กในยุคสมัยเจนใหม่อะไรเงี้ยครับ
อ่าไว้ไลฟ์ไว้อะไรต่าง
ใช่ครับพอยุค
ใช่
Gen Z นี่คือแบบ TikToker YouTuber อะไรนี่คือมืดฟ้ามัวดินมากเยอะมาก
ๆจริง เออ แล้วถ้าถามถึงปกติไลฟ์สไตล์ของทั้งสองคนเนี่ยเวลา เวลาอยู่บ้านเนี่ย มุมไหนเป็นมุมที่เป็นมุมโปรดแล้วเราแบบใช้บ่อยที่สุด
จริงๆอันนี้เรียกว่าอะไรเนี่ยห้อง living room เนี่ยครับหรือว่าห้องคือคือเราอาจจะแบบอ่าอย่างนี้อาจจะเป็นเกมเมอร์อะไรอย่างอย่างที่ไปดูไปดูบ้านตัวอย่างเมื่อกี้รู้สึกว่าชอบไอ้ห้องหนึ่งครับชอบแบบว่าเพราะเหมือนมันมันเป็นมุมที่แบบทั้งได้ทำงานแล้วก็มุมได้เราแบบได้ relax ได้เล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
สกายครับ
ของผมจะเป็นเอ่อ living room ครับ living room อันดับหนึ่งแล้วก็ห้องนอนอันดับสอง แต่ที่ชอบคือเหมือนแบบเราสามารถแบบว่า
อืม
add on แบบว่าความความเขียวไปได้อะใส่ต้นไม้ไปตรงไหนก็ได้อย่างแบบ
อ่า
อ่า
ระเบียงก็สามารถใส่ได้หรือแบบถ้าใช้ใหญ่สุดก็มีสวนข้างๆได้อย่างเงี้ยครับ
อืม พอมีพื้นที่สีเขียวแล้วมันแบบมันมันฮิวใจเนาะ
ใช่ครับ
รู้สึกไหมมันทำให้เรารู้สึกแบบ
โล่งมากขึ้น
เออนะอ่ะก็เดี๋ยวเนี่ยให้ทั้งสองคนพูดถึงแบบ Matter งามวงศ์วานหน่อยเชิญชวนหน่อยใครที่ดูอยู่ในไลฟ์ตอนนี้เห็นบอกว่าต้องรีบด้วยนะ
ใช่ครับ
เพราะว่า
คนให้ความสนใจเยอะมาก
กระแสตอบรับดีมากๆเออลองเชิญชวนสักนิดหนึ่ง
ครับก็ฝากเอ่อ Matter งามวงศ์วานนะครับก็เป็นเอ่อโครงการพรีเมียมทาวน์โฮมสามชั้นโครงการแรกของ
ครับ อืม
เอส ซี Asset เลย
ครับ
คือต้องบอกว่าเอาจริงๆผมก็เป็นหนึ่งในคนที่แบบหาหาพื้นที่หาบ้านหาทาวน์โฮมอะไรอย่างเงี้ยอยู่ก็เลยรู้สึกว่าพื้นที่นี้แบบตอบโจทย์มากแล้วก็พอเป็น เอส ซี Asset ก็มั่นใจเรื่องคุณภาพได้เลยเพราะว่า
ยี่สิบแปดต้องมาแล้ว
ตรงยี่สิบแปดต้องมาละจองล่วงหน้าได้ไหมไม่ได้นะต้องยี่สิบแปดพร้อมกันนะ
นี่ เออพร้อมกันพร้อมกัน
ครับก็จริงๆไปดูหลายโครงการของ เอส ซี Asset มากแล้วแบบว่ามั่นใจในเรื่องของความพรีเมียมความปลอดภัยทนทานแข็งแรงรวมไปถึงแบบ service หลังการขายก็คือแบบไม่ต้องเป็นห่วงเพื่อนๆอยู่ทั้งแบบบุรวาเจนทรีอะไรเงี้ยครับแบบว่าสบายมากทุกคนแบบว่าตอบว่าดีเยี่ยมครับ
ครับ
อืมไหนฝากถึงคนที่สนใจสักนิดหนึ่ง
จริงๆอันนี้ก็อย่างที่สกายบอกเลยถ้าอันดับแรกเรานึกถึงก็เป็นของบริษัทเราก็จะดูแล้วก็เป็น เอส ซี Asset แล้วก็สบายใจละอะไรเงี้ยครับแล้วก็จริงๆอย่างแบบถ้าก็อยากให้มาดูนะนี่ว่าตอนเนี้ยนะตอนนี้นะถ้าจะบอกให้มาดูอาจจะไม่ทันแบบอยากให้รีบมาจองเลยดีกว่า
อ่ามาจองเลยไม่ต้องดูแล้วสกายนานี้ดูให้เรียบร้อยแล้ว confirm แล้วว่าดี
ใช่ ใช่ ถ้ามัวแต่ดูไม่ทันละ
เออ
รีบมาจองเลยดีกว่าพอจองปุ๊บแบบคุณได้มีสิทธิ์อยู่ก่อนได้มีสิทธิ์เลือกแฟนก่อนมีสิทธิ์แบบโอ้โหอย่างนี้ว่าเราจะตอบโจทย์แบบคนในยุคปัจจุบันนี้ด้วยใช่ครับ
ครับผม อืมอ่าอย่าลืมนะครับไม่ต้องดูแล้วนะครับมาจองเลยนะทุกคนโอเคอ่ะแล้วช่วงนี้เร็วๆนี้มีผลงานอะไรให้พวกเราได้ติดตามบ้างครับ
ครับ อ่า
ครับ
ครับก็
ก็มีซีรีส์ครับ
อ่า
ครับซีรีส์ชื่อว่า Motel Love นะครับก็เอ่ออยู่ในเรื่องเดียวกันแต่ว่าเป็นคนละ part ของสกายก็จะชื่อตอนว่าแม่ไม้มวยรำนะครับ
ครับ ครับของอันนี้ก็จะเป็นพระบิดาแกสิ
อ่าบิดาอะไรนะ
พระบิ
พระบิดา
พระบิดาแกสิ
มันจะมีจุดๆๆเป็นวรรคนิดนึง
อ๋อ ถ้าเกิดว่าพูดภาษาบ้านๆก็คือ
มันจะ feel อะไรประมาณนั้นอะไรอ่ะอาจจะ
เอามา อ๋อบ้านบ้าน
ใช่ต้องไปรอดูในเนื้อเรื่องไปดูในเนื้อเรื่องว่าจะเป็นอะไรประมาณไหนใช่ครับ
ก็คืออยู่ในจักรวาลเดียวกัน
เรียกว่าอยู่ในโปรเจกต์เดียวกันแต่ว่าคนละคนละแบบไม่ได้มันเอ่อ
อ่า
คนละเรื่อง
คนละ part คนละ part ใช่คนละ
อ๋อ
story
ครับแต่เดี๋ยวก็อีกเรื่องหนึ่งตอนปลายปีจะเปิด
โอเค
ครับ
กล้องเอ่อชื่อว่า O The Series ครับ
อ่าโอ้โหงานเยอะเลยอย่างนี้ต้องอุดหนุน
ครับ ใช่
เอส ซี Asset ซะหน่อย
อ่า
อ่า
ถ้าจองทัน
เออโอเค
แมทเทอร์นะซันเลย์ไหม
ได้เลย ได้ โอ้เดี๋ยวนะ
โก้ผมจะซื้อภายใน
เมื่อกี้ผมได้ยินราคาผมทรุดลงไปอย่างนี้เลยนะครับก็หวังว่า เออจะมีคนรู้จักผมที่ซื้อแล้วผมจะได้ไปเยือนก็พอแล้วอะไรอย่างนี้ก็พอแล้วนะครับผมเอออ่ะเดี๋ยววันนี้มีโชว์พิเศษด้วย
ครับ
ครับ
นะครับเดี๋ยวให้น้องๆสองคนไปเตรียมตัวกันก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับขอเสียงปรบมือ
ได้ครับ
ได้ครับ
ให้สกายนานิครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้
อ่ะเดี๋ยวมีถ่ายรูปก่อนเนาะได้เลยเดี๋ยวเชิญ พี่เขมนะครับแล้วก็สกายและนานินะครับ ถ่ายภาพกัน Matter งามวงวานในวันนี้
ครับมองกล้องนี้นะครับรอยยิ้มนะครับสามสองหนึ่งดูนะครับอีกภาพนะครับรอยยิ้มนะครับสามสองหนึ่งครับ
โทษนะคะก็ติดติดกล้องข้างหลังหมดเลยค่ะ
ครับนะครับรอยยิ้มนะครับดีครับผมพร้อมนะครับสามสองหนึ่งครับครับสามสองหนึ่ง
โอ
โอเคครับ
เค ช็อตต่อไป เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องหลังก่อนนะครับ เดี๋ยว กลับเรียนเชิญ โอเคกล้องด้านหลังนะครับยกมือได้นะครับ
กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม
โอเคช็อตต่อไปนะครับ ช็อตต่อไปครับคุณโก้ครับคุณโก้ไว้ไปผมเลยครับ
ขออนุญาตนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวไปนิดนึงครับ โอเคพร้อมนะครับ ขออนุญาตนะครับรอยยิ้มนะครับสามสองหนึ่งอีกภาพนะครับสามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง เดี๋ยวสับที่นิดนึงได้ไหมครับ ขอบคุณมากครับ
อ๋อให้เป็นสกายนะ
อ่ามันจะได้นั่นดีครับผม พร้อมครับสามสองหนึ่งรอยยิ้มครับสามสองหนึ่งครับ กล้องหลังเลยครับ
กล้องนี้ก่อนนะคะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม
โอเคครับ เตรียมกล้องของคุณให้พร้อมนะครับและนี่คือ Special Show จาก Sky นานิครับผม ปรบมือดังให้ Sky นานิอีกหนึ่งครั้งครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับและนี่นะครับคือความพิเศษของ Matter งามวงวานนะครับก่อนจากกันไปวันนี้อย่าลืมนะครับใครที่ ถ่ายคลิปถ่ายรูปถ่ายอะไรอย่าลืมใส่แฮชแท็กให้ด้วยนะครับ แฮชแท็ก เอส ซี Asset แฮชแท็ก Matter by เอส ซี Asset X Sky Nani นะครับ แฮชแท็ก Matter และ แฮชแท็ก Premium Town Home สำหรับคนรุ่นใหม่นะครับ แน่นอนว่าทาง เอส ซี นะครับจะยังคงมุ่งมั่นมอบสิ่งดีๆให้กับลูกค้าคนพิเศษตั้งใจทำทุกอย่างนะครับ โดยเอาความต้องการของลูกค้าเป็นหลัก แล้วก็ส่งมอบสิ่งดีๆให้อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านมากๆที่มาร่วมงานเปิดงานน้องใหม่อย่าง Matter งามวงศ์วานในวันนี้นะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณจริงๆในบริษัท ในนามของบริษัท เอส ซี Asset Corporation จำกัดมหาชนครับ วันนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีไลฟ์สัมภาษณ์นะคะ